ไม่น่าเชื่อ ผักแตงกวาควรกินให้ได้ทุกวัน มันมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รู้หรือไม่คะว่ากินแตงกวาให้ได้ทุกวันยิ่งดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ เพราะนอกจากแตงกวาจะเป็นผักที่มีให้กินทุกฤดูกาลแล้ว แตงกวายังเป็นผักที่มีราคาที่ไม่แพง หาซื้อได้ง่าย แถมยังเป็นผักที่ทั้งนำมาประกอบอาหารหรือจะนำมากินเป็นผักแกล้มก็อร่อยมากๆอีกต่างหาก ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงอยากจะมาบอกถึงประโยชน์ดีๆของแตงกวาให้ได้ทราบกันค่ะ เชื่อว่าคงมีหลายท่านที่ไม่รู้ถึงประโยชน์ของแตงกวาอย่างแน่นอน และเมื่อรู้แล้วทุกท่านก็คงต้องหันมากินแตงกวาให้ได้ทุกวันแน่ๆเลย งั้นไม่รอช้ากันค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าแตงกวามีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง 1. แตงกวามีสรรพคุณช่วยดับกระหายได้เป็นอย่างดี เพราะสืบเนื่องจากแตงกวาเป็นผักที่ฉ่ำน้ำมากๆ โดยแตงกวา 100 กรัม จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบที่มากถึง 96% เลยทีเดียว ดังนั้นการกินแตงกวาให้ได้บ่อยๆ ก็เป็นการช่วยเติมความสดชื่นให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี เป็นการช่วยดับพิษร้อนในร่างกายได้ การกินแตงกวาจึงช่วยแก้กระหายได้ และที่สำคัญเหมาะมากๆสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยชอบดื่มน้ำ เพราะการกินแตงกวาให้ได้บ่อยๆ หรือกินเป็นผักแกล้มในทุกๆมื้อของอาหาร ก็เป็นการเติมน้ำให้กับร่างกายอีกทางนะคะ และเมื่อร่างกายได้รับน้ำจากแตงกวา น้ำที่มีในปริมาณมากของแตงกวาก็จะทำหน้าที่ช่วยขับสารพิษที่ตกค้างอยู่ภายในร่างกาย ออกมาในรูปแบบปัสสาวะได้เป็นอย่างดี แถมน้ำที่อยู่ในแตงกวา ยังจะช่วยกระตุ้นให้อวัยวะตามส่วนต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย และเมื่อรู้แบบนี้แล้ว ก็อย่าลืมกินแตงกวาให้ได้ทุกๆวันกันด้วยนะคะ 2. ช่วยเสริมการทำงานของระบบประสาทและสมอง น้ำที่มีอยู่ในแตงกวาปริมาณมากนั้น ถือว่ามีส่วนสำคัญในการทำงานของระบบประสาทและสมองเป็นอย่างมาก เพราะน้ำจะทำหน้าที่ช่วยเสริมความคล่องตัวของการทำงานในส่วนของระบบประสาทและสมองได้เป็นอย่างดี อีกทั้งแตงกวายังมีสารอาหารที่สำคัญอย่างธาตุเหล็กด้วย ซึ่งธาตุเหล็กเป็นสารอาหารที่สำคัญในการทำงานของระบบประสาทและสมอง ดังนั้นเมื่อร่างกายได้รับน้ำพร้อมกับธาตุเหล็กจากแตงกวาบ่อยๆ ก็จะมีส่วนช่วยให้ระบบประสาทและสมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และไม่เพียงแค่นี้สำหรับท่านใดที่มีอาการบวมน้ำและผู้ที่ป่วยเป็นโรคเกาต์แนะนำว่าให้ดื่มน้ำคั้นจากแตงกวาให้ได้บ่อยๆเลยนะคะ เพราะถึงแม้ว่าแตงกวาจะเป็นผักที่มีน้ำมาก แต่แตงกวากลับเป็นผักที่มีส่วนช่วยลดอาการบวมน้ำและอาการจากโรคเกาต์ได้ค่ะ 3. ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อ ในส่วนของเปลือกแตงกวานั้นจัดว่าเป็นส่วนที่มีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิด โดยเฉพาะแร่ธาตุที่สำคัญอย่างซิลิก้า ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่มีคุณสมบัติช่วยเสริมความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อ กระดูกอ่อน เส้นเอ็น และกระดูกได้เป็นอย่างดี ดังนั้นการกินแตงกวาทั้งเปลือกให้ได้บ่อยๆ จะมีส่วนช่วยบำรุงกระดูกและกล้ามเนื้อให้แข็งแรง จึงทำให้เสี่ยงที่เกิดปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อและกระดูกน้อยลงนะคะ 4. ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ เพราะนอกจากเปลือกแตงกวาจะมีแร่ธาตุที่สำคัญหลายชนิดแล้ว เปลือกแตงกวายังมีฤทธิ์ช่วยลดการเหนี่ยวนำการเกิดโรคเบาหวานได้ด้วย ดังนั้นการกินแตงกวาทั้งเปลือกจึงมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แตงกวาจึงเป็นผักที่เหมาะสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานมากๆเลย และไม่เพียงแค่นี้ แตงกวายังอัดแน่นไปด้วยไฟเบอร์ ซึ่งไฟเบอร์นอกจากจะมีส่วนช่วยกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างคล่องตัวแล้ว ไฟเบอร์ยังมีคุณสมบัติช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้อีกด้วย และบวกกับแตงกวายังมีสารฟีนอลที่ทำหน้าที่ช่วยต้านปฏิกิริยาออกซิเดชันจึงทำให้เสี่ยงที่จะมีไขมันเกาะเส้นเลือดน้อยลง รวมไปถึงแตงกวายังมีสารสเตอรอลที่มีคุณสมบัติช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดและป้องกันการเกิดโรคหัวใจได้ ดังนั้นการกินแตงกวาโดยที่ไม่ต้องปอกเปลือกจะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นหลายชนิด จึงมีส่วนช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ไขมันเกาะเส้นเลือด และลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจได้อีกทางค่ะ 5. ช่วยแก้ปัญหาอาการนอนไม่หลับได้ น้ำแตงกวาจะมีฤทธิ์ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับได้ นั่นเป็นเพราะว่าแตงกวาจะมีสารหอมระเหยกลิ่นอ่อนๆ ที่จะช่วยทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น และช่วยให้นอนหลับได้ง่ายมากขึ้นด้วย ดังนั้นสำหรับท่านใดที่มักมีอาการนอนไม่หลับหรือหลับยาก แนะนำให้เลือกกินแตงกวาให้ได้บ่อยๆ หรือกินให้ได้ทุกๆวันเลยนะคะ รับรองว่าปัญหาอาการนอนไม่หลับก็จะดีขึ้นและยังรวมไปถึงแตงกวา ยังเป็นผักที่มีคุณสมบัติช่วยลดความดันโลหิตได้อีกด้วย เพราะแตงกวาจะมีสารอาหารที่สำคัญอย่างซิลิก้า โพแทสเซียม และแมงกานีส ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย และยังเป็นแร่ธาตุที่มีคุณสมบัติช่วยควบคุมความดันโลหิต และช่วยปรับสมดุลสารอาหารต่างๆภายในร่างกายด้วย การกินแตงกวาบ่อยๆ จึงช่วยให้ความดันโลหิตเป็นปกติได้ และไม่เพียงแค่นี้ แมกนีเซียมที่อยู่ในแตงกวา ยังจะทำหน้าที่ส่งเสริมให้ระบบการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย ไหลเวียนได้ดีมากขึ้นด้วย การกินแตงกวาให้ได้บ่อยๆ หรือกินให้ได้เป็นประจำทุกวัน จึงช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้านอื่นๆได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ 6. ช่วยลดน้ำหนักได้ อย่างที่รู้กันดีว่าแตงกวาเป็นผักที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบมาก ดังนั้นแตงกวาจึงเป็นผักที่ให้พลังงานน้อยมาก โดยแตงกวา 100 กรัม จะให้พลังงานเพียงแค่ 15 กิโลแคลอรี่เท่านั้น แถมยังเป็นผักที่ไม่มีไขมัน แต่มีไฟเบอร์สูง แตงกวาจึงจัดว่าเป็นอาหารที่ช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ดังนั้นสำหรับท่านใดที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่ สามารถกินแตงกวาจิ้มน้ำพริก หรือจะทำเป็นสมูทตี้แตงกวาดื่ม ก็จะช่วยให้การลดน้ำหนักเห็นผลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แถมยังเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ และช่วยให้ร่างกายสดชื่นไปพร้อมๆกันอีกด้วยล่ะค่ะ 7. ช่วยต้านมะเร็งได้ แตงกวานอกจากจะมีแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกายหลายชนิดแล้ว แตงกวายังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าคิวเคอร์บิทาซินซีที่มีฤทธิ์ช่วยต้านมะเร็งร้ายได้ โดยสารตัวนี้จะทำหน้าที่ช่วยยับยั้งการเกิด และการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง และบวกกับสารอาหารต่างๆที่อัดแน่นอยู่ในแตงกวาที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้เซลล์ในร่างกายด้วย ดังนั้นการกินแตงกวาให้ได้บ่อยๆ หรือกินให้ได้เป็นประจำทุกวัน จึงมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้นะคะ หรือแม้แต่สำหรับผู้ที่กำลังเป็นไข้หวัด การกินแตงกวายังมีส่วนช่วยลดไข้ และดับพิษร้อนในร่างกายได้อีกด้วย นั่นเป็นเพราะว่าแตงกวาจะมีฤทธิ์เย็น ที่มีสรรพคุณช่วยดับพิษร้อนในร่างกายได้ พร้อมทั้งช่วยขับของเสียที่ตกค้างอยู่ภายในร่างกาย ออกมาในรูปแบบปัสสาวะด้วย การกินแตงกวาจึงช่วยให้อาการไข้หวัดที่เป็นอยู่หายเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ 8. ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณ น้ำซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของแตงกวา เมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้เป็นอย่างดี อีกทั้งแตงกวายังมีเอนไซม์อีเรปซิน ที่มีสรรพคุณช่วยย่อยเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้ว พร้อมผลัดเซลล์ผิวใหม่ จึงส่งผลทำให้ผิวที่หยาบกร้านมีความนิ่มนวลมากยิ่งขึ้น และน้ำจากแตงกวายังจะช่วยทำให้ผิวพรรณมีความยืดหยุ่น การกินแตงกวาให้ได้บ่อยๆ หรือกินเป็นประจำทุกวัน จึงมีส่วนช่วยลดความเหี่ยวย่นของผิวพรรณได้ พร้อมช่วยป้องกันสิวบนใบหน้า และช่วยชะลอวัยให้ผิว และยังรวมไปถึงสารซิลิก้าและกำมะถันที่อัดแน่นอยู่ในแตงกวานั้น ยังเป็นสารสำคัญที่จะช่วยบำรุงเส้นผมและเล็บได้เป็นอย่างดีอีกด้วยล่ะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะได้รู้ถึงประโยชน์ดีๆของแตงกวากันไปแล้ว แตงกวาเป็นผักที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากขนาดนี้ ต้องกินให้ได้ทุกๆวันเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีข้อควรระวังในการกินแตงกวาด้วยเช่นกันนะคะ นั่นก็คือ 1. ผู้ที่ป่วยเป็นโรคเกาต์ไม่ควรกินแตงกวาในปริมาณที่มากเกินไป เพราะสืบเนื่องจากแตงกวาจะมีกรดยูริก ถ้าหากกินในปริมาณมาก ก็อาจจะส่งผลทำให้กรดยูริกในเลือดสูงขึ้น จนเป็นอันตรายได้ 2. ไม่ควรกินแตงกวาเมื่อมีอาการไอ เพราะแตงกวาจะมีฤทธิ์เย็น ถ้าหากกินแตงกวาเข้าไป ก็ยิ่งจะทำให้อาการไอแย่ลงกว่าเดิม และอาจจะทำให้การรักษาอาการไอหายยากกว่าเดิมค่ะ 3. แตงกวาอาจจะเป็นผักที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดสารตกค้าง เพราะเนื่องจากแตงกวาเป็นผักที่มีศัตรูพืชสามารถกัดกินได้ ผู้ปลูกจึงมีการใช้ยากำจัดศัตรูพืชช่วย ดังนั้นถ้าหากกินแตงกวาติดต่อกันเป็นประจำทุกวัน หรือกินเป็นเวลานานๆ ก็อาจจะทำให้ร่างกายเกิดการสะสมสารเคมี จนนำไปสู่การเกิดโรคร้ายต่างๆในอนาคตได้ ดังนั้นทุกครั้งก่อนกิน ควรล้างทำความสะอาดด้วยนะคะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ